สรุปผลาการ,รบ,บัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปูในรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่6ถึงวันที่10กุมภาพันธ์2566การบริการให้คำปรึกษาแก่ในจ้างลูกจ้างรวม40ลายมาพบด้วยตนเองจำนวน10ลายให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์จำนวน28ลายการติดต่อผ่านไลน์ออฟฟิเชี สะสคลำพูนคอนเน็กต์ Connect, จนวน2ลายการส่งเสริมให้ในจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการและแรงงานนอกระบบปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะหา่างการสวมหน้ากากการล้างมือบ่อยๆการตรวจวัดอุณหภูมิการลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด กสอรอคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน,น,น